สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังครับ แหมต้องบอกว่ามองออกไปเนี่ยสุดลูกหูลูกตาทีเดียวนะฮะ เราอยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันสำปะหลังเนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยเรา ปัจจุบันนี้ปลูกกันมากกว่า แปด ล้านไร่ทีเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาหัวมันเนี่ยแหละครับไปทำประโยชน์ แต่เชื่อไหมฮะว่าทั้งใบต้น ก็สามารถที่นำไปใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกัน แต่อีกหนึ่งสิ่งครับที่เกษตรกรนั้นมองว่ามันไร้ค่าก็คือเหง้านั่นเองครับ วันนี้เราจะเอาเหง้าไปเพิ่มผลผลิต แล้วก็สร้างรายได้จะเป็นอะไรไปหาคำตอบพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จะมาพูดคุยกับอาจารย์สุกัญญาจตุพรพงศ์อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โทษนะอาจารย์ฮะทำไมนัดผมมาอยู่กลางป่าแบบนี้ฮะ
อ๋อจะถ่ายเรื่องมันๆก็ต้องมาอย่างนี้แหละ
อาจารย์กำลังจะบอกว่า ต้นมันหนึ่งต้นเนี่ย ทำทุกอย่างได้หมดเลย
ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เกษตรกรปลูกมันเนาะก็เอาหัวอย่างเดียวเอาหัวมันอย่างเดียวที่เหลือทิ้งหมด
ฮะ ใช่ ครับ
อ๋อเอาไม่ทิ้งอาจจะมีต้นเอาไว้ทำขยายพันธุ์นิดนึงค่ะ
อืมอืมอืม
แต่นี้วันนี้เนี่ยมันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนก็ยังทิ้งอยู่นะคะก็คือเรื่องของเง่ามันรู้รู้รู้จักเง่าไหมคะ
ครับ ง่าว เดี๋ยวนะ ง่าว
เง่าเง่าไม่ใช่เง่า
ถ้าประสานอ๋อง่าว ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือมันอยู่ส่วนไหนของต้นฮะอาจารย์ครับ
อ๋อมันอยู่ตรงรอยต่อระหว่างหัวหัวก็คือเป็นรากนะคะใช่หัวรากอยู่ใต้ดินค่ะ
คือหัวมันอยู่มันอยู่ใต้ดินนะมันคือรากอยู่ใต้ดิน ฮะ
แล้วก็เลยขึ้นมาจากดินก็คือเป็นลำต้นเลยเพราะงั้นระหว่างรอยต่อระหว่างหัวกับลำต้นเนี่ยเราเรียกว่าเง่า
เรียกว่าเง่า
ค่ะใช่
เง่าอยู่ช่วงนั้นพอดีแต่คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปครับว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้จักทุกกระบวนการเลยนะฮะว่าเราจะเอาเง่าเนี่ยไปทำอะไรตอนนี้ปัจจุบันนี้เมืองไทยเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปลูกสักประมาณกี่ไร่ฮะ
ก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ประมาณแปดล้านไร่
ทั่วประเทศ
ค่ะทั่วทุกภาคนะคะ
โอ้ ครับ
ก็คือปริมาณอาจจะขึ้นขึ้นลงลงระหว่างเจ็ดถึงแปดเนี่ยนะคะแต่ว่าได้ทราบมาล่าสุดเนี่ยเนื่องจากมันเริ่มแล้งกลับมาอีกแล้วเนาะเพราะฉะนั้นพอมันแล้งปุ๊บเขาก็บอกให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อยมันสำปะหลังเนี่ยค่ะใช้น้ำน้อยก็เลยคาดว่าปีนี้น่าจะขึ้นมาประมาณสิบ
อืมอืมอืม ครับ อืม ฮะ
สิบล้านไร่ค่ะ
คือเราปลูกฝังไงว่า ดินไม่ดีน้ำแล้งปลูกอะไรล่ะมันซะเลย
มันนี่แหละง่าย
ครับ
แค่ตัดแล้วก็เสียบเสียบแล้วก็ไปเลย
ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ก็เลยทำให้เยอะซะขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะได้คำถามจาก ลานมันนะคะคือสิทธิชัยลานมันน่ะอาจารย์บอกให้เขาเก็บเง่าทิ้ง
อืม
เขาก็ถามว่าจะเอาไปทำอะไรได้ไหม
อืม
พอได้โจทย์มาอย่างนี้อาจารย์ก็เลยไป ประสานกับทางภาควิชาวิศวกรรมเกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืม
เราก็ไปร่วมกับคณะวิศวะ แล้วก็หานิสิตปริญญาโทมาเพื่อทำวิจัยในเรื่องนี้ค่ะ
อืม
ผ่านมาหลายปีนะคะจนกระทั่ง คุณต้อมนะคะซึ่งเป็นลานมันที่เรา ให้โจทย์เรามานี่แหละเรื่องว่าจะเอาเง่าไปทำอะไรดีคุณต้อมก็ไปแอบซุ่มนะว่าจะทำยังไงเผาให้มันได้ถ่านที่มีคุณภาพ
อืม อืม
แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย
ครับ
ก็เลยไปทำวิจัยร่วมกับทีมงานนะคะแล้วก็ได้วิธีการได้เตาเผา
อืม
อุณหภูมิสูงนะคะก็เพื่อผลิตเป็นถ่านเราเรียกว่าถ่านกำมันนะหรือภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า
อืม
activated carbon
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครเคยคิดที่ว่าจะเอาเง่ามันสำปะหลังมาผลิต
ครับ
เพราะว่าคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าไม้เนื้ออ่อนนะคะ
อืม
เราไปอ่านรายละเอียดเรื่องถ่านกำมันเนี่ยนะคะปรากฏว่าอ๋อถ่านกำมันเนี่ยคุณสมบัติคือเราต้องการความพรุนของเนื้อไม้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาหาวิธีการว่าจะทำยังไง
ครับ อืม
เนาะถึงจะได้ถ่านกำมันออกมาซึ่งถ่านกำมันเนี่ยปกติเราขายถ่านอัดแท่งเนี่ยกิโลหนึ่งแค่ สิบบาท
ครับ
แต่ถ้าเราถ่านกำมันนะอาจารย์ว่าได้เป็นร้อยเลยนะ
โอ้โหมันขึ้นมาเกือบสิบเท่าอาจารย์นะ
ใช่ใช่เพราะมันเบามาก
แต่อาจารย์พูดถึงถ่านที่เป็นอัดแท่งแบบนี้ผมเชื่อว่ามีหลายอย่างนะที่นำมาทำ
ใช่ค่ะ
กะลาอย่างนี้ก็มาทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซังข้าวโพดก็มาทำแล้วมันจะแตกต่างกันไหมฮะรวมไปถึงความร้อนของมันนี่มัน
ใช่ค่ะ อ๋อ อันนี้นะคะเอ่อเล่านิดนึงก่อนว่าถ้าถ้าเป็นลักษณะเง่ามันนี้นะคะถ้าบริเวณโคนเนี่ย ดิบๆเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะค่าความร้อนจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สี่พัน ต้นๆแต่ถ้าเป็นข้างบนนี้ เรียกว่าเนื้อไม้มันอ่อนนะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามพัน ปลายๆ
โอ้มันน้อยกว่า
น้อยกว่าค่ะ
ฮะ
ทีนี้เราก็ทำยังไงทำให้ความหนาแน่นมันเพิ่มขึ้นก็เลยไปทำเป็นถ่านอัดแท่งก็คือเผาเผาเสร็จแล้วบดบดให้ละเอียด
อืม ครับ
แล้วเราก็ใช้ใช้กาวนะเอากาวเอาอะไรทำก็เอาหัวมันนี่แหละค่ะหัวมันตากแดดบดละเอียดก็เป็นแป้งนะแล้วก็ไปผสมน้ำแล้วก็มาคลุกเคล้ากับไอ้ผงผงถ่านแล้วก็ขึ้นรูปเป็น
อืม ครับ
ถ่านอัดแท่ง
อ๋อมันเป็นตัวสมานให้มันเกาะกัน
ปรากฏว่าเราได้ใช่เขาเรียกว่าเป็น
ฮะ
binder หรือเป็นตัวประสานนะเป็นเป็นตัวประสาน
ครับ อืมอืมฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะได้ความร้อนประมาณ หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย เรียกว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะคะสำหรับเชื้อเพลิง
ครับ
เพียงแต่ว่าเราคิดว่าเอ๊ะเราทำไมไม่เอาคุณสมบัติความพุนของเขาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ดีกว่า
อืม
ระยะหลังเนี่ยพอมาได้ไอเดียจากคุณต้อมนะคะก็เลยเปลี่ยนเอาอย่างนั้นเราไม่ทำถ่านอัดแท่งธรรมดาแล้วเรามาทำถ่านกำมันดีกว่าแต่เราก็ไม่ได้ว่าจะทิ้งถ่านอัดแท่งเลยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็จะ เอ่อเวลาหลังจากที่อัดเป็นเป็นเง่าแล้วนะคะเราก็ยังมาบดพอบดแล้วเนี่ยมันก็จะแยกชิ้นส่วนใช่ไหมคะมีส่วนละเอียดส่วนหยาบเล็กใหญ่อันนี้ก็ตามวัตถุประสงค์ของการใช้
อืม ครับ
นะไอ้ส่วนที่มันไม่ใช้อะไรเลยหรือทำอะไรไม่ได้แล้วก็ยังเอากลับมาคืนมาเป็นอัดแท่งได้
อ๋อฮะ
ก็ไม่มีการทิ้งเราไม่มีทิ้งอะไรเลยอาจารย์อยากฝากเกษตรกรว่าเง่ามันเนี่ยอย่าอย่าทิ้งไว้เปล่าๆนะคะ
ครับ อืม
ก็นำออกมาใช้ประโยชน์นะคะแล้วมันก็จะช่วยหลายอย่างนะคะก็คืออย่างน้อยก็ลดโลกร้อน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เพิ่มมูลค่านะคะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะ
อาจารย์บอกผมมาในหลายอย่างเหลือเกินทานอัดแท่งเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
สองมีอะไรนะดับกลิ่น
ใช่ดับกลิ่น
ยังมีอย่างอื่นเยอะมากแต่ก่อนอื่นขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาแนะนำในวันนี้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้จะพามาพูดคุยกับอีกหนึ่งคนนะครับที่เขาคร่ำหวอดอยู่ในวงการมันมามากกว่าเกือบยี่สิบปีพี่พลอยฉัตรชนกชื่อนี้ฟังอาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าบอกว่าพี่ต้อมอ๋อขึ้นมาทันทีพี่ต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่พี่ต้อมฮะอยู่วงการนี้มาเกือบยี่สิบปีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรมาบ้างครับวงการนี้
ก็จริงๆ ตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าเอ่อต้องบอกเลยครอบครัว ครอบครัวที่บ้านเนี่ยก็จะทำเรื่องมันสำปะหลัง
ครับ อืม
แต่ตัวเองเนี่ยจริงๆเป็นโบรกเกอร์เกี่ยวกับเรื่อง real estate มีวันหนึ่งคนละเรื่องเลยคราวนี้
คนละอย่างกันเลยนะ ฮะ
มันดีแม่ก็โทรบอกว่ามาช่วยน้องหน่อยน้องทำกิจการ
ครับ อืมอืม
มาถึงก็ไม่รู้จะขายไงเนาะคนเคยขายบ้านหลังเป็นสิบล้าน
ครับ อืม
วันนั้นมันสำปะหลังลง สี่สิบสตางค์
โอ้โหมันต่างกันเหลือเกินมูลค่า
เสียห้าร้อยบาท ต่างกันมากเลย
ครับ
แล้วก็เราก็มาถึงถามน้องชายว่าให้มาช่วยอะไรเนี่ย
อืม
อะไรก็ไม่รู้ แล้วสมัยก่อนเนี่ยคุณภาพมันก็ไม่สะอาด
ครับ
เหม็น
อืม
น้องชายบอกว่าไปนอนเกษตรศาสตร์กำแพงแสนสักอาทิตย์หนึ่งไปเรียนรู้
อืม
ว่ามันน่ะมันคืออะไร
ครับ
แล้วมันใช้ประโยชน์ยังไง ก็ไปเจอท่านอาจารย์สุกัญญากับอาจารย์อุทัยคันโท
ออกเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นหลังๆเจ็ดแปดปีเนี่ยจนเราได้คิดค้น
อืม
เตาตัวหนึ่งเราโชคดีได้ ต้องยอมรับว่าเป็นปราชญ์ในพื้นที่ก็อายุมากแล้วที่เกษียณแล้วอยากจะสร้าง
ครับ อืม
นะคะ สร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้กับสังคมในท้องถิ่นนี้
อืม
ก็เลยทำเตาตัวหนึ่งขึ้นมา เตาตัวนี้สามารถให้ความร้อนสูงจนกระทั่งได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ ตอนแรกเราคิดว่าเราทำถ่านอัดแท่งตัวเดียวเลย
อืม ครับ
ขายถ่านนี่แหละ ชาวบ้านทำมาอยู่ได้ละ
คือเริ่มต้นจากตัวนี้
ใช่
ทำมาจากเง่าคุณผู้ชมฮะนี่คือเง่า
เอามันสำปะหลังใช่
เง่ามันสำปะหลังนะฮะ
ก็นี่แหละอ่า
ครับแล้วก็เตาเนี่ยคุณสมบัติพิเศษคือพี่พี่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงมันนานมาก
มันใช้เวลาน้อย นานมาก
อันนี้เหลือกี่ชั่วโมง
ประมาณสองไม่เกิน เอาสองชั่วโมงแล้วกัน
ไม่เกินประมาณนี้
ไม่เกินนี้
พอใจแล้ว
พอใจแล้ว
ฮะ
ค่ะ
แล้วคุณภาพยังไงบ้างฮะ
ก็คือที่เราเราระหว่างเนี่ยเจ็ดปีนะ
ครับ
ในตัวของมันเองอะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถจะเป็นถ่านคุณภาพสูงใช้ได้นาน
อืม ฮะ
พี่ก็กล้าท้าทุกรุ่นนะทุกยี่ห้อเหมือนกันนะ
ครับ
เวลาไปปิ้งย่างปุ๊บเนี่ยพี่ใช้เวลาได้นานกว่าเขาประมาณ ครึ่งชั่วโมงคือสามสิบนาที
อืมอืมอืม
ไร้ควันที่ดีกว่านั้นคือมีกลิ่นหอมของมันสำปะหลังด้วย
ฮะ จริงป่ะเดี๋ยวโทษนะผมดื้อได้ไหมผมแกะได้ไหม
แกะได้เลยค่ะแกะได้เลยค่ะคือเวลาเขาเผาเนี่ยระหว่างเขาเนี่ยปิ้งย่างเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นอันอื่นรบกวนนึกออกว่ามันเป็นมันมันตัวมันเองมันเป็นก็เหมือนมันเผาอะ
โทษนะคุณผู้ชมฮะ อืม
จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าไอ้นี่มันจะไม่ได้กลิ่นแต่ตอนระหว่างเผาอะมันเกิด
ระหว่างเผามันมีกลิ่นมันขึ้นมาอ๋อฮะ
ระหว่างเผามันเหมือนเราเผามันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้อรรถรสอีกแบบไป
ครับ
นะคะมีวันหนึ่งเนี่ยเราเราเผาตั้งใจจะเอามาทำถ่านนี่แหละแล้วน้องชายเขานึกสนุกเขาก็เอามิเตอร์ไปวัดมันมีตัววัดตัวว่าความร้อนเท่าไหร่จะออกมาเป็นยังไงคุณสมบัติของถ่านกำมันคืออะไร
ครับ อืม ครับ
นะคะปรากฏตัวมิเตอร์เนี่ยมันขึ้นก็เลยอะ วันนั้นก็
อย่าบอกนะ
เกิดประกายแล้วเฮ้ยมันก็ต้องเอามาทำอะไรที่มากกว่านั้น
ฮะ อ๋อ
มากกว่านั้นเราก็เริ่มมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ลองไปดูดกลิ่นดูก็เป็นลองในตู้เย็นที่มีกลิ่นเหม็นทำปลาตกเน่าไว้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเนื้อวงเนื้อวัวเนื้อหมูเหม็นหมดฮะ
เนื้อวัวเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอาถุงของเราเนี่ยโดยใส่ที่ยี่สิบห้ากรัมใส่ในถุงผ้าแพรลงไปใส่ในตู้เย็นไว้
อืม ครับ อืมอืม
พอใส่ปุ๊บเนี่ยทิ้งไว้คืนแล้วก็เปิดตู้แล้วเราก็หยิบถุงมาตอนแรกนะก็ยังได้กลิ่นอยู่
ฮะ ครับ
เอ๊ะทำไมมันมันมันใช้ไม่ได้ดิอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็มารู้ว่าคุณสมบัติเขาเขาดูดด้วยตัวเขาแล้วตอนพี่เปิดตู้เย็นเนี่ยจมูกพี่อยู่กับเขาไงเราก็ยังได้กลิ่นอยู่
อืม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  อ๋อคือเหม็นเนี่ยเหม็นตัวเขานะ
มันตัวเขา
ไม่ใช่เหม็นตู้
ไม่ใช่เหม็นตู้
ถ้าเกิดเอาออกมาปุ๊บนี่แสดงว่าตู้หอม
ใช่
นอกจากนั้น
นะคะ จากนั้นมาเนี่ยคือคือบอกว่าทุกอย่างจะได้จากจากประสบการณ์พอพอส่วนหนึ่งเราก็ได้เรารู้แล้วคุณสมบัติดับกลิ่นเราก็เริ่มมาพัฒนาเพราะสิ่งโจทย์ของเราคืออะไรโจทย์ของเราคือสร้างมูลค่าให้กับเง่ามันสิ่งเหลือทิ้ง
ฮะ อืม อืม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 
ที่มันติดลบในสังคมเราคำว่าติดลบคือมันเป็นปัญหาถูกไหมคะ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ณวันนี้มันจะต้องสร้างมูลค่า เนี่ยค่ะก็เลย เริ่มพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์
และแบบถุงๆแบบนี้
ใช่ แบบถุงๆก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าไปใช้อย่างบางคนเขาไปไว้ในรถไง
กลิ่นหายแล้ว
กลิ่นหายพี่ก็เลยแบบรู้สึกมีความสุขแล้วตอนนี้ก็มาพัฒนาส่วนหนึ่งก็รองเท้าอีกมีอาจารย์หลายๆคนบอกว่าปวดหัวกับเด็กนักเรียนมากเลยเวลาถอนเท้าแล้วเข้าห้องเรียนเนี่ย
ฮะ โอ้โหกลิ่นกรึบเลยฮะ
สุดๆระดมพลกลิ่นเลย
ละมุด
ค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
อืมเราก็มีความคิดว่าเราอยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวดูดกลิ่นรองเท้านักเรียนก็จะเป็นหูอย่างเงี้ยค่ะก็ตัวเนี้ยค่ะก็จะเสียบเข้าไปในรองพอเขากลับมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะใส่ไปรองเท้า
ครับ อ๋อเป็นแบบแพ็คคู่
เป็นแพ็คคู่แยกกันไปเลยใช่
สอดพร้อมกันอ๋อ
แล้วก็พอ ตอนเช้ามาเขาก็ดึงไปแขวนไว้
ครับ
เย็นมาเขาใส่
อืมอืม
จริงๆนะพี่พูดฟังว่าสิ่งเหล่านี้ที่พี่คิดจะทำพัฒนาด้วยนี่ว่าปัจจุบันนั้นในประเทศญี่ปุ่นน่ะใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเขาหมดแล้วแต่มันแพงมากตรงนี้แหละทำให้ชีวิตให้มีคุณภาพคือทุกคนจับต้องได้ค่ะ
อืม อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะแมว
ค่ะ
อยู่ในบ้านทั้งโทษนะฮะปัสสาวะอุจจาระเยอะเหลือเกินแล้วตอนนี้ต้องใช้ทราย
ใช่ ใช่ใช่
แต่ล่าสุดเป็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
ใช่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือเป็นทรายแมวใช้ดับกลิ่นในห้องเวลาเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพียวๆนะไม่ต้องผสมอย่างอื่นเลยใช่ไหมฮะ
จริงๆเราก็จะมีตอนนี้กำลังจะเอ่อไปมีด้วย
ต้องผสมทรายไหม คือเวลาเราเราไปใช้นี่คือเทตุ้มเดียว
ลงไปค่ะ
ทรายไม่ต้องเลย
ไม่ต้อง
โอ
ไม่ต้อ้ง
สบายมากเอาละฮะนอกจากนั้นคนที่รักสวยรักงาม
ใช้ได้ ค่ะ
พี่ต้องหน้าผ่องมาก พี่ต้องหน้าผ่องมากพี่ต้องใช้หรือเปล่าอันนี้คือ
ใช่ จริงๆตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าคุณสมบัติถ้าคนศึกษากับเขาแล้วตอนนี้กำลังแบบจะเห็นไหมอะไรโฆษณาก็ activated เลยเงี้ย
อืมอืมอืม
มันค่อนข้างจะบริสุทธิ์จนกระทั่งวันเนี้ยตัวเนี้ยในอนาคตก็ใช้ในกลุ่มเครื่องสำอางได้ยาได้
ครับ อืมมีสบู่ด้วยเหรอฮะ
นะคะ สบู่แล้ว
ครับกลิ่นหอมฮะแต่คราวนี้เนี่ยคนไทยผมเชื่อว่าชอบติดฟองใช่ไหมคนไทยติดฟอง
ค่ะ ติดฟองดูสิมีฟองไหม
เดี๋ยวตะเกียบมือผมดำมากเลย
<laughs> ไปจับไอ้ถ่านตัวนั้น
อะฮะ โอ้หอม แต่หอมจริงหอมจริง เนื้อสัมผัสเขานุ่ม
นุ่มไหมคะ
ผมว่าเนื้อเขานุ่มนะฮะ
นุ่มมาก
นี่คุณผู้ชมฮะทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของผลิตภัณฑ์ที่มีการเพิ่มมูลค่าขึ้นมาสุดท้ายพี่ต้อมฮะอยากจะบอกอะไรเกษตรกรบ้างครับที่ตอนนี้เนี่ยแหม่บางคนอาจจะไม่เหมือนกับเรา
ค่ะ
เนี่ยบอกที่บอกทิ้งไปเรื่อยต้นทุนมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยครับ
ทิ้งไปเลยใช่ พี่อยากจะบอกเกษตรกรนะคะเอ่อ ทั่วๆไปอย่างอย่างเช่นกรณีกลุ่มปลูกปลูกมันเนี่ยนะทุกชิ้นส่วนมันใช้ได้ ขอให้คุณขยันอดทน
อืม
นะคะแล้วก็เสาะแสวงหาแล้วเชื่อว่าคุณอยู่ได้แล้วอยู่ได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนด้วย
ครับนี่แหละฮะสุดท้ายต้องยั่งยืนสำคัญที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ต้อมมากๆเอาของผมมองว่ามันมหัศจรรย์มากวันนี้ที่คนไทยได้รับรู้กันขอบคุณมากพี่ต้อมครับขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละฮะอันเนี้ยเดี๋ยวเอาไปด้วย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 ทั้งโต๊ะเลย <laughs>
ไปด้วยเอาไปหมดเลยทั้งโต๊ะด้วยผ้าด้วยเอาไปเลย
คุณผู้ชมครับมันสำปะหลังในวันนี้ไม่เหมือนกับวันก่อนที่ผ่านมานะครับนอกจากที่เราจะปลูกเพื่อเอาหัวของมันมาแล้วเนี่ยเรื่องของใบต้นแล้วก็เหง้าเองตอนนี้ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็นำกลับมาสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะครับเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับก็สามารถไปสอบถามอาจารย์สุกัญญาหรือว่าพี่ต้อมกันได้นะครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนอย่างไรเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคุณเองห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมพร้อมกับทีมงานลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ